ข้อ18นะครับ นายเขตภากรเล่นเกมกับนายกิติชัด โดยมีอุปกรณ์การเล่นคือไพ่คิง4ใบ ก็จะมีโพดำโพแดงดอกจิกแล้วก็ข้าวหลามตัดนะครับ ทีนี้นายกิติทัศน์เนี่ยให้กติกาว่า ให้นายเขตภากรน่ะจับไพ่มาทีละ1ใบ โดยถ้าได้ไพ่ที่มีสีดำก็ต้องจับอีกใบหนึ่งให้เป็นสีดำ หรือว่าถ้าจับได้ไพ่ใบแรกเป็นสีแดง ก็ต้องจับใบต่อไปให้เป็นสีแดงนะครับ นายเขตภากรถึงจะเป็นฝ่ายชนะ ถามว่าโอกาสที่นายเขตภากรจะชนะเป็นเท่าไหร่ กไก่1/3ขอไข่3/4คอควาย1/2งองู2/3ข้อนี้ก็เป็นโจทย์เรื่องความน่าจะเป็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องไพ่ซึ่ง ความน่าจะเป็นเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ไพ่หรือไม่ก็ลูกเต๋าเนี่ยมาออกข้อสอบนะครับ น้องๆก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไพ่เอาไว้บ้างว่าไพ่เนี่ยมีกี่ใบมีกี่สีมีกี่อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง พูดถึงไพ่ก่อนไพ่เนี่ยก็จะเราต้องรู้ไว้นะครับมันถึงจะเป็นอบายมุขก็ตามแต่เราต้องรู้ไว้ก็คือไพ่เนี่ยมีอยู่4ดอก เขาเรียกว่าดอกนะครับไพ่มี4ดอก ดอกแรกเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวหลามตัดมันจะเป็นอย่างนี้สีแดง อย่างนี้คือข้าวหลามตัด หรือว่าอันนี้หัวใจเป็นรูปหัวใจเลยสีแดงอันนี้เรียกว่าโพแดง นะครับ แล้วก็มี สีดำแบบนี้ อันนี้เรียกว่า โพดำ และอันสุดท้ายนะครับดอกจิก อันนี้ก็คือ ดอกจิกนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ดอกนี้ซึ่ง แต่ละดอกเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด13ใบดังนั้นรวมแล้วก็จะมีทั้งหมดกี่ใบครับ52ใบเพราะว่า13 13 13แล้วก็13ใช่ไหมครับ รวมกันก็เลยเป็น52ใบใน1สำรับ ไพ่1กองเนี่ยเขาเรียกว่าไพ่1สำรับนะครับ สรุปแล้วไพ่เนี่ยมีทั้งหมด52ใบ ทีนี้ก็จะแบ่งเป็นสีแดงกับสีดำอย่างละครึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าให้มาแค่4ใบเป็นคิง4ใบเลยโพดำโพแดงดอกจิกแล้วก็ข้าวหลามตัด เขาบอกว่า หยิบทีละใบให้ใบแรกเนี่ยถ้าสีแดงก็ต้องเป็นสีแดง ถ้าใบที่2สีดำถ้าใบแรกเป็นสีดำใบที่2ก็ต้องสีดำ ดังนั้นเรามาดูความน่าจะเป็นเลยครับว่า นายเขตภากรเนี่ยจะชนะได้ยังไง จะชนะได้ก็ต่อเมื่อ สมมตินะครับให้ นายเขตภากรเนี่ยหยิบใบแรกได้สีแดงสมมติกรณีที่1หยิบใบแรก ได้สีแดงนะครับ แสดงว่าอะไรแสดงว่าจะเหลืออีก3ใบใช่ไหมครับซึ่งก็คืออะไร มันมีแดงแดงดำดำใช่ไหมพี่ขอเขียนก่อนมันมีแดงแดงแล้วก็มีดำกับดำทีนี้ตอนแรกหยิบมาแล้วใบแรกสีแดงก็จะเหลือแค่3ใบก็คือแดงดำดำใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาจะชนะได้ก็ต่อเมื่ออะไร ก็ต่อเมื่อ หยิบได้สีแดงใช่ไหมครับ แต่ว่ามันมีอยู่ทั้งหมด3ใบ มีแค่1ใน3เองใช่ไหมครับคือแดงมีใบเดียวจาก3ใบก็คือ1ใน3ดังนั้นโอกาสที่จะชนะเนี่ย ก็คือโอกาสที่จะหยิบได้สีแดงก็คือ1ใน3นั่นเอง ซึ่งแสดงว่าเนี่ยก็เป็นคำตอบเลยว่าโอกาสชนะคือ1ใน3นะครับ และถ้าเป็นกรณีที่2หยิบใบแรกได้สีดำก็เหมือนกันถ้าหยิบได้สีดำใช่ไหมครับพี่จะเขียนกรณีที่2เป็น สีแดงแล้วกันหยิบใบที่2ได้สีดำนะครับ หยิบได้สีดำก็คือหยิบใบนี้ไปใช่ไหมครับก็จะเหลือ3ใบก็คือดำ แดงแดง ก็คือเหลือ3ใบนี้แต่ว่าต้องได้สีดำอีกทีนึงใช่ไหมครับก็คือ1ใน3เหมือนกันเพราะมันมี3ใบแต่มีดำแค่ใบเดียวโอกาสก็คือ1ใน3เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็ตรงกันพอดีดังนั้นข้อนี้เนี่ยตอบ1ใน3นั่นเอง ทีนี้1ใน3คือช้อยอะไรครับ คือช้อยข้อกอไก่นั่นเอง แต่ทีนี้พี่จะพูดถึง ความน่าจะเป็นหน่อย ความน่าจะเป็นน้องๆเคยเรียนหรือยัง เรื่องนี้เนี่ย ในระดับม.ต้นเนี่ยยังเป็น หัวข้อที่ง่ายอยู่นะครับแต่ว่าถ้าขึ้นม.ปลายขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นเลขที่เป็นเรื่องที่งงมาก ความน่าจะเป็นเนี่ยก็จะเป็น ตัวย่อคือ PE นั่นเอง PE แปลว่าความน่าจะเป็นนะครับ สูตรก็คือ PE เนี่ยจะเท่ากับ NE ส่วน NS โดย NS คืออะไร NE คืออะไรรู้ไหมครับ NE เนี่ย คือ เหตุการณ์ที่เราสนใจ เหตุการณ์ ที่สนใจ แต่ว่า NS คืออะไรรู้ไหมครับ NS คือเหตุการณ์ทั้งหมด ที่สามารถเกิดขึ้นได้ว่ามีทั้งหมดกี่เหตุการณ์ ดังนั้นถ้าเราจะมาหาความน่าจะเป็นเนี่ยเราก็ต้องเอาที่เราสนใจหารด้วยทั้งหมด เหมือนกับโจทย์ข้อเมื่อกี้ เราต้องการได้สีดำใช่ไหมครับซึ่งมีอยู่แค่1ใบ กับ มีทั้งหมดกี่ใบครับจากทั้งหมดมีทั้งหมด3ใบดังนั้นความน่าจะเป็นก็เลยเป็น1/3นั่นเอง นี่ก็คือวิธีคิดง่ายๆของเรื่องความน่าจะเป็นก็คือ เหตุการณ์ที่สนใจหารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ น้องๆก็ต้องจำตัวแปรไว้ด้วยนะครับ PE เท่ากับ NE ส่วน NS นั่นเอง